อัตราเลยครับตะกร้าที่1นะครับเดี๋ยวเราไปตะกร้าที่1นะครับเทียนพรรษาถูกที่สุดในประเทศไทยครับเทียนพรรษาถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับปกติเราขายกันอยู่ที่นะครับ147 บาทนะครับปกติเราขายกันอยู่ที่นะครับ100นะครับ47 บาทนะครับแต่พิเศษนะครับในไลน์นี้เราไม่ขายนะครับ147เนาะเราขายเพื่อนๆเพียง94 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆเข้าไปที่ตะกร้าที่1แล้วอย่าลืมนะไปกดคำว่าเหลืองมาแรงด้วยนะเหลืองมาแรงนะครับเหลืองมาแรงนะครับถูกที่สุดในประเทศไทยและเป็นสินค้าดีมีคุณภาพผลิตจากโรงงานผลิตจากวัตถุดิบใหม่นะครับธรรมชาติ 100% นะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเวลาพระท่านแบบทำวัดเช้าวัดเย็นเนาะก็จะมีความปลอดภัยสูงนั่นเองนะครับเวลาพระท่านแบบทำวัดเช้าวัดเย็นก็เป็นความปลอดภัยสูงเวลาเราถวายเราก็มั่นใจเลยว่าเฮ้ยเราได้ถวายของดีมีคุณภาพอานิสงส์ก็เกิดกันเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถูกที่สุดแล้วก็ที่สำคัญฟรีส่งตั้งแต่คู่แรกครับที่สำคัญนะครับฟรีส่งนะครับตั้งแต่คู่แรกนะครับเทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับเพียงนะครับ117ไม่ขายครับ117ไม่ขายเราขายให้เพื่อนๆเพียง94 บาทครับความสูงนะครับจะอยู่ที่44เซนนะครับความสูงเนาะของเทียนเนาะจะอยู่ที่44เซนติเมตรเพื่อนๆจะได้ไปทั้งคู่เลยเพื่อนๆจะได้ไปทั้งคู่เลย แล้วก็สวัสดีครับคุณแนนนะครับสวัสดีครับ น้องแอนใช่ครับสวัสดีครับคุณแนนสวัสดีครับเทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับ ผลิตจาก วัตถุดิบทางธรรมชาติ 100% นะครับ จึงเป็นมิตรนะครับต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเวลาถวายก็ดีมากๆนะครับตอนนี้เราเหลือเวลาอีกแค่14นาทีนะครับก่อนลงไลฟ์กันนะครับเทียนพรรษาราคาโรงงานนะครับ ปกตินะครับคู่ละนะครับ147 บาทนะครับปกติคู่ละ147 บาทเนาะเราไม่ขายครับเราขายให้เพื่อนๆคนไทยทั้งประเทศนะครับในราคาเพียง94 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพียงคู่ละนะครับ94 บาทนะครับเท่านั้นเองนะครับขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับคุณแนนครับให้ดอกกุหลาบมาอันหนึ่งครับขอบพระคุณมากๆครับ เทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับพร้อมเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆแล้วนะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยตะกร้าที่1นะครับถูกที่สุดตะกร้าที่2สวยที่สุดตะกร้าที่3นะครับคุ้มสุดๆนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งหมด3ตะกร้าด้วยกันในคืนนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปดูด้วยกันนะครับได้3ตะกร้าในคืนนี้เลยนะครับตะกร้านะครับทำ flash sale ให้กับเพื่อนๆทุกตะกร้าเลยนะครับทั้งหมดทำ flash sale ให้แล้วนะครับ ชุดที่1เนี่ยตะกร้าที่1จาก117ลดให้เพื่อนๆเหลือ94 บาทเฉพาะในไลน์นี้ถ้าเพื่อนๆเห็นก็รีบยืนยันราคาไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอลงไลน์เนี่ยราคาจะดีดกลับไปที่147นะครับตะกร้าที่2นะครับราคาอยู่ที่225 บาทนะครับเราจัด flash sale ให้กับเพื่อนๆนะครับเอาไปเลยครับคู่ละ199 บาทนะครับเพื่อนๆกดได้แล้วก็อย่าลืมรีบกด confirm order ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพอลงไลฟ์ไปเนี่ยราคาจะดีดกลับไปนะครับที่ 225 บาทนะครับแต่พอเพื่อนๆเห็นไลฟ์เราแล้วเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็คือแบบกดเรียบร้อยนะครับยืนยันคำสั่งซื้อปลายทางหรือว่าชำระเลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ราคา 94 บาท 199 หรือ 299 ไปเลยนะครับตามตะกร้า 123 ตะกร้า 123 นะครับของดีมีคุณภาพนะครับของดีมีคุณภาพเพื่อนๆไปดูรีวิวการจัดส่งได้รีวิวนะครับการจัดส่งได้เพื่อนลูกค้าประทับใจนะครับเราแพ็คไปอย่างดีแล้วก็ส่งไวมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ confirm ออเดอร์คืนนี้นะเพื่อนๆ confirm ออเดอร์คืนนี้นะพรุ่งนี้เราจัดส่งให้เลยครับเพื่อนๆ confirm ออเดอร์วันนี้เนาะเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้เราจัดส่งให้เลยเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เราเหลือเวลาแค่ 12 นาทีสุดท้ายก่อนลงไลฟ์กันนะครับเพื่อนๆทันกันไหมเพื่อนๆทันกันไหมเทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับจัดเต็มให้กับเพื่อนๆทั้งคนไทยทั้ง 60 ล้านคนแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไลฟ์สามารถแชร์ไลฟ์ได้นะครับคุ้มมากๆราคานี้นะครับเทียนพรรษาราคาโรงงานนะครับส่งไวคุณภาพดีนะครับฟรีส่งตั้งแต่คู่แรกแล้วฟรีส่งตั้งแต่คู่แรกนะครับเทียนพรรษาราคาโรงงานครับจากปกตินะครับตะกร้าที่1เนาะขายอยู่ที่147 บาทนะครับตลอดปีเนาะแต่เฉพาะในไลฟ์เนี่ยเราขายให้เพื่อนๆเพียงนะครับเราขายเพื่อนๆเพียง 94 บาทเท่านั้นเองนะครับอย่าลืมพอกดเข้าไปแล้วให้ไปเลือกเหลืองมาแรงเหลืองมาแรงเหลืองมาแรงด้วยนะครับ มากันต่อเลยครับเพื่อนๆเทียนพรรษาราคาโรงงานตะกร้าที่2นะครับมีความสวยสดงดงามนะครับคู่ละนะครับ1กิโลกรัมนะครับหนักคู่ละ1กิโลกรัมแกะสลักลวดลายสวยงามนะครับจากปกติเนี่ยเราขายกันอยู่ที่นะครับ225 บาทนะครับจากปก